สวัสสวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู อ่า เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนคาเฟ่แมวเลย เมื่อก่อนนะครับ แมวที่เนี่ย จะอยู่ในแต่ในกรง แล้วเวลาออกมาก็จะผูกคอนะไม่ให้แมวไปไหนเพราะอะไร กลัวแมวหนีหรือไปรบกวนเพื่อนบ้านนะฮะ หรืออาจจะไป <laughs> จับจิ้งจก จับนกอะไรเงี้ย แมวเหล่านี้เมื่อก่อนก็อยู่แต่ในกรง ออกจากกรงก็ต้องล่ามคอ มันก็ทรมานนะ เหมือนคนเราโดนกักขังอะนะ แต่ตอนนี้เจ้าของได้ปลดปล่อยแมวนะฮะ ทำกรงให้เขาเป็นกิจลักษณะ เออ แมวก็ดีใจนะครับ เหมือนกับได้ออกกำลังกายอะไรนะ ดีกว่าถูกล่ามหรือถูกแต่อยู่ในกรงนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูแมวกันนะครับ นี่ฮะ สถานที่เนี่ยฮะ เขาทำเป็นกรงฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ ครับ ตอนนี้แมวก็มีความสุขมากนะครับ ปีนป่ายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกกรงก่อนนะครับ อนุญาตล็อกกรงนะที่ล็อกกรงเนี่ยฮะ แมวรู้สึกก็มีความสุขนะครับ ทั้งหมด ทั้งหมดแมวที่เนี่ยตอนนี้เหลือ ยี่สิบ ตัวนะครับ ยี่สิบ ตัว ก็มีบางตัวก็อาจจะทะเลาะกันบ้างนะครับ นี่ครับ กรงอันนี้ไม่ได้สำรองเอาไว้นะฮะ นี่ฮะ มีความสุขปีนป่ายไปทั่วเลยครับ นะนี่ฮะ นี่เจ้าถิ่นนะ มาลีนะฮะ มาลีนี่เป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียตัวผู้นะ ทำหมันแล้ว <laughs> เห็นท่าทางดุนะฮะ แต่จริงๆนะครับ เวลาต่อสู้กันนะ สู้เขาไม่ได้นะครับ กางเข้าไปทั่วก็เหมือนกับนักเลงนะ ตรงนี้ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ เหมือนนักเลงนะ แต่ใจเสาะนะครับ ตัวไหนใครอยากจะลงมาก็ลงนะฮะ ตัวไหนไม่อยากลงก็อยู่ในกรงกันไป นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ ตัวนี้อายุประมาณเก้าเดือนนะครับ แมว แมวหนุ่มยังไม่ทำหมันนะครับ ชื่อด้อมส้มนะครับ ตัวนี้ดุที่สุดนะครับ เพราะตัวใหญ่วัยรุ่นนะฮะ ไม่มีแมวตัวไหนกล้ายุ่งนะครับ เหมือน เหมือนกับเป็นเจ้าป่าเลยฮะ ตัวนี้ฮะ กำลังหนุ่มนะฮะ แปดเก้าเดือนนะฮะ ยังไม่ทำหมันนะฮะ นะดูสภาพแมวเขาก็มีความสุขนะครับ ดูอาณาบริเวณนะฮะ อ่า บางตัวก็ขุดคุ้ยไปมีความสุขไป อ่า ตัวไหนอยากจะเข้าถังก็เข้าไปนะครับ อืม อะไรของเขาฮะ ฮะ เขาก็มีความสุขดีกว่าอยู่ในกรงหรือล่ามโซ่ล่ามเชือกเอาไว้นะครับ มาดูเจ้ามาลีฮะแมวพันธุ์เปอร์เซียไม่ค่อยถูกกับผมนะครับเนี่ย ไม่ไม่ค่อยถูกกันนะฮะนะฮะ เนี่ย นี่ฮะก่างก็ไปทั่วเลยเป็นนักเลงแต่สู้ใครไม่ได้นะครับ มาลีเนี่ย มาลีมาดูหน้าดูตาหน่อยเถอะลูกเออมา เออมา ดุไม่ไม่ดุนะครับแต่แต่เขาไม่ค่อยชอบผมนะครับ เออมาลีมองกล้องลูกมองกล้อง เออ เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะคราวหน้าจะมาทำความรู้จักมารีฮะแมวตัวผู้ทำหมันแล้วน่าเสียดายนะครับเจ้าของบอกน่าเสียดายถ้าเกิดไม่ทำหมันก็อาจจะผลิต ผลิตให้มารีเป็นพ่อพันธุ์นะตัวนี้ฮะตอนสมัยนั้นหนุ่มๆเด็กๆหล่อสวยนะครับแล้วก็ราคาตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นบาทนะฮะเอ้ยสองหมื่นบาทนะครับก็ซื้อมาสองหมื่นบาทตั้งสองหมื่นบาทนะฮะแต่ว่าทำหมันไปแล้วเสียดายไม่ได้ทำพันธุ์ ไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับ นะฮะ มารี รีมองกล้องหน่อยลูก